สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panudda by แม่บ้านฝรั่งเศสนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนมาทำสลัดน้ำใสสไตล์ฝรั่งเศสสูตรคีโตนะคะ หรือว่าสูตรเพื่อสุขภาพนะคะ ใครๆที่ไม่ทานคีโตก็สามารถดัดแปลงวัตถุดิบได้เลยนะคะ เพื่อนสามารถหาซื้อได้ตามร้านทั่วไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเขียนไว้ให้ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปนะคะ เพื่อน โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยค่ะ ตอนนี้เรามาเริ่มทำน้ำสลัดกันเลยนะคะ นี่ค่ะจะเป็นมัสตาร์ดนะคะ ตัวนี้นะคะคีโตทานได้นะคะนี่นะคะ เราก็จะมาดูตรงคาร์โบไฮเดรตแล้วก็น้ำตาลตรงนี้นะคะ สี่จุดสี่ นะคะคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลก็มีแค่ สองจุดสาม ตัวนี้คีโตทานได้เลยนะคะนี่นะคะ ยี่ห้อนี้ก็ใครจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้แต่ขอให้เน้นดูข้างหลังนะคะ เพื่อนๆว่าน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่แต่ถ้าเพื่อนๆที่ไม่ได้ทานคีโตก็ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เป็นมัสตาร์ดตามชอบได้เลยค่ะ เราจะบีบใส่ลงไปนิดนึงนะคะเพื่อนประมาณนี้นะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะนะแล้วก็ตามด้วยน้ำมันมะกอกค่ะ น้ำมันมะกอกก็ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นเราก็จะคนค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากัน เสร็จแล้วตามด้วยพริกไทยนะคะ พริกไทยดำ ตัวนี้เราจะใช้เป็นที่มีผสมหลายๆอย่างนะคะ จะเป็นมีลูกผักชีแล้วก็พริกไทยดำ อันนี้เพื่อนๆสามารถเลือกซื้อได้ตามชอบได้เลยนะคะ ใครจะใช้พริกไทยขาว พริกไทยดำได้หมดค่ะ ใส่ตามชอบได้เลยนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ไปประมาณปลายช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยเกลือสีชมพูนะคะ เกลือดำ เกลือชมพู เกลือแกงใช้ได้หมดนะคะเพื่อน ใส่ลงไปปลายช้อนชาค่ะ อย่าใส่เยอะ ถ้าเกิดว่าไม่เค็มเราสามารถเติมได้ตอนเวลาทานนะคะ จากนั้นตามด้วยน้ำส้มแอปเปิลค่ะ ถ้าใครไม่ทานคีโตก็น้ำส้มธรรมดาได้เลยนะคะ คนไทยชอบออกเปรี้ยวๆเนาะ เราก็จะใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อน ปกติฝรั่งเขาจะไม่ใส่นะคะ แต่เราใส่เพราะว่าเอาแบบรสชาติที่คนไทยชอบนะคะ รสชาติเปรี้ยวๆ เปรี้ยวนิดเค็มหน่อยนะคะ เพื่อนอร่อยดีค่ะ เนี่ยค่ะ อร่อยถูกปากคนไทยแน่นอนค่ะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาเตรียมผักนะคะ เพื่อนตัวผักเนี่ยสามารถเลือกได้ตามใจชอบได้เลยนะคะ แต่ของเราวันนี้จะมีราดีสนะคะ แล้วก็เป็นสลัดนะคะ ใบสลัดแบบนี้นะคะ คือปลูกเองนะคะที่สวนเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีตัวมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศอันนี้นะคะ เคล็ดลับนะคะ ปอกค่ะเพื่อนปอกเปลือกนะคะ ปอกเปลือกออกแล้วรสชาติเวลาเพื่อนๆทานสลัดจะอร่อยมากๆเลยค่ะอันนี้คือแม่แม่แฟนสอนมานะคะสไตล์ฝรั่งเศสเนาะ แล้วก็จะมีหัวหอมกระเทียมนะคะ อันนี้เด็ดเลยค่ะสำหรับคนไทยชอบแน่นอน อร่อยถูกปากแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเตรียมผักนะคะ เราอันนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ผักสลัดเราก็จะนำมาใส่ ตัวนี้นะคะ เครื่องสลัดน้ำค่ะเพื่อนให้ให้เขาแห้งอะค่ะ น้ำเนี่ยที่เป็นหยดๆอยู่เงี้ยค่ะ เขาจะแห้งนะคะ แล้วก็ จะอร่อยค่ะเพื่อน เวลาทำสลัดเราต้องสะเด็ดน้ำให้แห้งเลยนะคะ ใครไม่มีเครื่องตัวนี้ปั่นเราก็เอาพักสะเด็ดน้ำไว้นะคะ ให้แห้งเลยค่ะ ตัวนี้เราก็จะปั่นเขาแบบนี้ไปนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้ใบผักของเราก็แห้งสะเด็ดน้ำดีแล้วนะคะ เพื่อนนี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราเดี๋ยวเรามาทำการหั่นแล้วจัดใส่จานกันเลยค่ะ เราก็จะเริ่มจากใบสลัดก่อนเลยนะคะ หั่นเลยค่ะเพื่อน เอาชิ้นตามคำก็ได้นะคะ ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ผักสลัดนี่สามารถเลือกได้ตามชอบเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นราดิสนะคะ เราก็จะหั่นใบเขาออกนะคะ แล้วก็ตรงรากตรงนี้ออกนะคะ เนี่ยค่ะรากเขานะคะ ก็จะหั่นทิ้งไปเลยค่ะ ใบนี่สามารถเอาไปจิ้มน้ำพริกทานได้อร่อยมากๆเลยค่ะ ต้มจับฉ่ายก็ได้ แกงส้มก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ใบนะคะ แต่รากเราไม่เอาเนาะ จากนั้นเราก็จะหั่นบางๆนะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อน
มะเขือเทศเราจะหั่นเป็นชิ้นเต๋าพอคำค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสับกระเทียมกันเลยนะคะ ใครจะใช้เครื่องบดก็ได้ค่ะ หัวหอมแดงก็ซอยบางๆ แล้วก็วางลงบนจานสลัดได้เลยนะคะ จากนั้นก็โรยกระเทียม ทับลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ
ตอนนี้นะคะเพื่อนเราก็จะมาเพิ่มเป็นตัวมะกอกนะคะ มะกอกดำนะคะ มะกอกดองอ่ะ คือที่ฝรั่งเศสนะมีหลายสีเลยนะคะ สีเขียว สีม่วงนะคะเพื่อน อันนี้สามารถซื้อ มารับประทานได้ตามชอบเลยนะคะเพื่อน ใครชอบสีไหนก็สามารถใส่ได้เลย อร่อยทุกสีค่ะเพื่อน เนี่ยค่ะ นะ จัดใส่จานไปให้สวยงามนะคะเพื่อน อ่ะ สลัดน้ำใสของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ สไตล์ฝรั่งเศสนะคะ อร่อยถูกปากคนไทยแน่นอนนะคะ สูตรนี้นะคะ ถ้าใครไม่ทานคีโตสามารถเพิ่มน้ำผึ้งได้นะคะ ให้มีความหวานจากน้ำผึ้งนะคะ เพื่อนๆอร่อยมากๆเลยค่ะ แต่อันนี้นะเป็นสูตรคีโตนะคะ สูตรเพื่อสุขภาพสำหรับคนที่รักสุขภาพแล้วก็เป็นคีโตสามารถทานได้สบายเลยนะคะเพื่อน โอเคนะคะ คลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่บ้านฝรั่งเศสด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ